ไหมนี่ นัดช่วยช่วย
นัดอะไรของนัดเนี่ย เฮ้ยนัดทำอะไรเนี่ยเห็นไหมมันเสียหายหมดแล้ว
ถ้าการที่คุณมีผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำให้คุณรู้สึกแย่มากเนี่ยผมจะไปเอง
จะไปตายที่ไหนก็ไป
ผมถึงอยากจะทำอะไรให้กับคุณได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ก่อนที่ผมจะไป
คุณนัททิ้งใบลาออกเอาไว้
อ้าวอย่างนี้ก็ต้องกรวดน้ำตามไปด้วยเลยสิคะหมดเวรหมดกรรมของไหมสักที นัดเขาเป็นเพื่อนใหม่มาตั้งแต่สมัยเรียนนะคะตามตื้อไม่เลิกนี่ก็ไม่รู้ว่าตามติดใหม่ไปจนวันตายหรือเปล่า อ๋อได้ค่ะได้ค่ะออเดอร์รถใหม่เหรอคะเดี๋ยวใหม่เช็คเมลให้อีกทีนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ไหมนี่ นัดช่วยช่วย
นัดอะไรของนัดเนี่ยคนยิ่งรีบๆอยู่น่ารำคาญจะไปไหนก็ไป
นัดขอโทษนะไหม สิบโมงแล้วอ่ะ จิบกาแฟหน่อยนะไหม
โมงแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย
นัดวางไว้ตรงนี้นะ ใกล้เสร็จหรือยังอะไหมเดี๋ยวนัดช่วยเอาข้าวเล่นมาให้นะ กาแฟเย็นหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวนัดไปทำให้ใหม่นะไหม
เฮ้ยนัดทำอะไรเนี่ยเห็นไหมมันเสียหายหมดแล้ว
นัดขอโทษนะไหมเดี๋ยวนัดช่วยไหมทำใหม่นะ
ไม่ต้อง เรามีสมองมีสองมือสองเท้าเราทำเองได้ ถ้านัดจะช่วยอ่ะ ก็ช่วยไปให้ไกลๆหูไกลๆตาหน่อยได้ไหมเรารำคาญ เดี๋ยว
ให้นัดช่วยใช่ไหมไหม
แก้วกาแฟเนี่ยเอากลับไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องชงมาให้เรากินอีกนะ เดี๋ยวก็ซุ่มซ่ามทำตกแตกจนได้อ่ะ จนได้เลยเนี่ย
งานเสร็จไหมครับ
เสร็จพอดีเลยค่ะ
แต่ก็เกือบไม่ทันใช่ไหม
ค่ะ
คุณใหม่จะกลับบ้านเลยหรือเปล่าครับผม หิวพอดีเลยอะเราแวะไปกินข้าวก่อนดีไหม
ก็ดีนะคะ ร้านเดิมเนาะ
ครับ อ้อคุณนัทไปด้วยกันไหมครับ อ้าว นั่น มือคุณนัทไปโดนอะไรมาครับน่ะไม่ไปหาหมอเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมทำแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่แก้บาดนิดหน่อยเองครับ คุณเอาไปกับใหม่นะครับ พอดีผมงานยังไม่เสร็จเลย
ครับ งั้นเราไปกันเถอะครับคุณไหม
เดี๋ยวคุณออฟไปก่อนนะคะหยิบของเสร็จแล้วรีบตามไป สั่งรอได้เลยค่ะ
ครับ
ดีนะที่แกไม่ตามไปกินข้าวด้วยอ่ะ ไม่งั้นอ่ะเราคงกินไม่ลงแน่ๆ เบื่อขี้หน้าจะแย่อยู่แล้วเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่า
ผมหวังดีกับคุณมากนะไหม ถ้าการที่คุณมีผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำให้คุณรู้สึกแย่มากเนี่ย ผมจะไปเอง
จะไปตายที่ไหนก็ไป
ผมคิดไว้อยู่แล้ว ว่าจะต้องมีวันนี้ ผมถึงอยากจะทำอะไรให้กับคุณได้มากที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้ ก่อนที่ผมจะไป
ขอโทษทีค่ะคุณออฟที่ให้รอนาน
<laughs> ไม่เป็นไรเลยครับผมสั่งอาหารไว้เผื่อแล้ว เอ่อ ผมขอถาม เรื่องส่วนตัวหน่อยได้ไหมครับ ไม่รู้ว่า จะเสียมารยาทหรือเปล่า
ถ้าให้เดาเนี่ย ก็คงเป็นเรื่องนัดใช่ไหมคะ
ครับ ผมไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะมันขั้นไหนแล้ว ผมว่าถ้าผมจะจีบใครสักคนเนี่ย ผมก็ต้องสืบให้แน่ใจซะก่อนนะครับว่าเขาโสดจริงๆหรือเปล่า
นัดเขาเป็นเพื่อนใหม่มาตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ พอใหม่สมัครงานก็ตามมาสมัครงานที่เดียวกับไหม ตามตื้อไม่เลิกไหมเห็นหน้านัดจนเบื่อเลยอะค่ะนี่ก็ไม่รู้ว่าตามติดไหมไปจนวันตายหรือเปล่า
สงสัยลมมันคงจะแรงนะครับคุณไหม
ค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้คุณว่าไงนะคะ นี่จะจีบไหมหรอ
อืม ครับ
<laughs>
<laughs>
เออสั่งอะไรไว้ให้อะคะ
อ่าคุณไหมชอบทานไอ้นี่ไหมครับ อึ่งช็อต
เอาดีๆสิคะ อย่าแย่ไม่เล่นส
ล้อเล่นิครับงั้นผมสั่งไว้ให้แล้วเผ็ดมากระดับสุดของร้านนี้
อุ้ยคุณออฟ
<laughs> คุณไหม
คะ อ๋อซองผ้าป่าเหรอคะ งั้นเดี๋ยวมาช่วยทำบุญนะคะ
ไม่ใช่ครับ คุณนัททิ้งใบลาออกเอาไว้
อ้าว อย่างนี้ก็ต้องกรวดน้ำตามไปด้วยเลยสิคะ หมดเวรหมดกรรมของไหมสักที โต๊ะมันเก่าแล้วอะค่ะ คงชำรุดเป็นธรรมดา
เอ่อ งั้นคุณใหม่กลับไปทำงานเถอะครับ
ค่ะ กลิ่นกาแฟ สิบโมง
สิบโมงแล้วอะจิบกาแฟหน่อยไหม
คุณไหม คุณไหม ผมถามว่าจะจิบกาแฟหน่อยไหม ผมกำลังจะไปชงพอดี จะได้ถือมาเผื่อ
คุณออฟยังไม่ได้ชงเหรอคะ งั้นไหนไม่เอาค่ะ เชิญคุณออฟดีกว่าค่ะ
โอเคครับ
แล้วกลิ่นเมื่อกี้ นัด นัด เดี๋ยว
ให้นัทช่วยใช่ไหมไหม
แก้วกาแฟเนี่ยเอากลับไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องชงมาให้เรากินอีกนะ เดี๋ยวก็ซุ่มซ่ามทำตกแตกจนได้อะ นี่ไง จนได้เลยเงี้ยน่ะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง นี่นัดเขาไม่อยู่บ้านเหรอคะพี่ฝน
นัดเขาไม่อยู่กับเราแล้วแหละ
อะไรนะคะพี่ฝน นัด ดีนะที่แกไม่ตามไปกินข้าวด้วยอะ ไม่งั้นอะเราคงกินไม่ลงแน่ๆ เบื่อขี้หน้าจะแย่อยู่แล้วเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่า
ผมหวังดีกับคุณมากนะไหม ถ้าการที่คุณมีผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำให้คุณรู้สึกแย่มากเนี่ย ผมจะไปเอง
จะไปตายที่ไหนก็ไป นัด เป็นเพราะปากใหม่แท้ๆเลยอะ
ใหม่ทำน้องชายพี่อกหัก แล้วใหม่จะร้องทำไม
ก็ใหม่ไม่ได้ตั้งใจนี่พี่ฝน นัดไม่น่าจากเราไปไวขนาดนี้เลยอะ
เห็นว่าจะไปแค่ปีเดียวเอง ไม่นานหรอก
อะไรนะคะ ปีเดียว หมายความว่าไงเหรอคะ
ก็หมายถึงนัดไง นัดเขาไปดูงานที่ต่างประเทศ แล้วจะกลับมาทำธุรกิจต่อจากพ่อ นัดเขาคงไม่ไปวอลแวร์ใหม่ที่ออฟฟิศอีกแล้วแหละ
ว่ายังไงไหม เอ้า อยู่บ้านนัดเหรอ
นัดกลับมาไวๆนะ
ครับ
นัด เราขอโทษนัดนะ ที่เคยตะคอกนัดบ่อยๆอ่ะ อยู่ที่นู่นดูแลตัวเองดีๆนะ
อืม ไหน เอาหน้ามาใกล้สิ
อืม
ไม่ใช่ไหม นะจะดูหน้าคนขี้แยอะ เอามาดูหน่อยสิ
นัดไม่ต้องแซวเลย <laughs> เราเมื่อไหร่จะครบปีเนี่ย
นี่ นัดเพิ่งบินมาถึงเองนะ เดี๋ยวอีกประมาณสิบสองเดือนเจอกัน
เราเมื่อไหร่มันจะอีกสิบสองเดือนล่ะ เมื่อไหร่จะถึง <laughs>
ไหม เดี๋ยวนัดต้องไปก่อนนะ พอดีนัดต้องมีคุยงานต่อ เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะไหม ฝากดูแลพี่ฝนด้วยล่ะ
จ้ะ เดี๋ยวใหม่ข้อหาใหม่นะ
อืม บ๊ายบาย
<coughs> พอเขาไม่อยู่ให้เห็นหน้าก็เหงาละสิ พอเขาอยู่ก็ทำเป็นรำคาญ
ฮัลโหลค่ะคุณออฟ โทษทีค่ะใหม่รีบไปหน่อยค่ะ เลยไม่ได้แจ้ง คือวันนี้ใหม่ขอลางานเลยนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้างั้นวันนี้เราออกไปหาซื้ออะไรเข้าบ้านกันดีไหมคะพี่ฝน เย็นนี้อยากกินอะไรคะ
สงสัยถ้านัดกลับมา พี่คงได้น้องสะใภ้แน่ๆ
เราจะดูแลพี่สาวของนัทให้เหมือนเป็นพี่สาวของเราเลย นัทไม่ต้องเป็นห่วงนะ กว่าจะรู้ใจตัวเองก็ในวันที่ไม่มีเขาอยู่ข้างๆแล้ว บางครั้งคนที่ใช่ก็อยู่ใกล้ๆตัวเรา เพียงแค่เรารู้สึกว่าคนนี้ใช่ช้าไป
ละครจบแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดละครสนุกๆจากพวกเรา เพจ Facebook ต้องมนฟิล์ม หนึ่งเก้า เจมาทอย รวมไปถึง YouTube และ TikTok ชื่อต้องมนฟิล์มเหมือนกันนะคะ อย่าลืมมาดูละครสนุกๆจากพวกเรานะ ขอบคุณค่ะ